สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้มาอัปเดตค่าเงิน แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศครับ มีคนสอบถามผมมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับว่า ช่วงนี้ควรจะซื้อเงินอะไรดีนะครับ ผมต้องบอกก่อนนิดหนึ่งนะครับว่าช่วงนี้ เงินบาทมันอ่อนค่านะครับ อ่อนค่าลงนะครับ หลังจากที่มีข่าวโควิดเข้ามารอบ2เนี่ยเงินบาทมันก็ร่วงลงมานะครับ พอสมควรนะครับวันนี้ใครดูอย่างเช่นยูโรอะไรพวกเนี้ยก็ทะลุไปที่36แล้วนะครับฉะนั้นใครมาถามผมวันนี้ผมจะให้3คำแนะนำให้กับคุณนะครับว่า คุณจะทำยังไงนะครับ ข้อแรกนะครับ คุณต้องวัดใจ สำหรับใครที่ยังไม่เคยแลกเปลี่ยนนะครับ คุณลองวัดใจดูนะครับ วัดใจดูนะครับ มันมี2อย่างเองไม่ขึ้นก็ลงนะครับ เพราะแต่ช่วงนี้มันอ่อนนะครับอ่อนแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะอ่อนไปนานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ส่วนข้อที่2ใครที่ เคยซื้อแลกเปลี่ยนมาแล้ว อย่างสมมติคุณเคยซื้อยูโร หรือเคยซื้อเงินฟรังก์สวิสหรือซื้ออะไรที่มันราคาอย่างสมมติคุณเคยซื้อมาราคาที่ สมมติว่าซื้อยูโรมาราคาที่ประมาณ34วันนี้มันขึ้นไปที่36นะครับ ผมแนะนำคุณเลยว่า อย่าไปซื้อ อย่าเอาเงินไปลงเพิ่มนะครับ แนะนำอีกทีนะครับอย่าเอาเงินไปลงเพิ่มเพราะว่าสกุลเงินพวกนี้มันมีการขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เงินมันมีการขึ้นลงขึ้นลงมีแข็งมีอ่อนเช่นคุณอย่าไปเพิ่มเงินถ้าคุณเคยซื้อ34ถ้ามัน36อย่านะครับ อย่าไปซื้อ ก็หยุดไว้นะครับ รอมันลงมาก่อนค่อยไปซื้ออย่าไปทำเหมือนกับทองคำครับที่หลายคน ซื้อแต่26พอ27,000ก็จะเพิ่มอีกเพิ่มอีกมันไม่ได้อะไรนะครับสุดท้ายมาเราจะไม่ได้อะไรนะครับพอเราได้กำไรมาปุ๊บเราก็มาใช้มาทำอะไรเราครับมันก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางอย่าไปเพิ่มทุนครับเคยซื้อเท่าไหร่ก็รอมันใกล้ๆเคียงมากที่สุดนะครับสำหรับข้อที่3คือถ้าสมมุติว่าคุณ อยากจะทำแลกเปลี่ยนอ่ะ คุณเคยซื้อยูโรแล้ววันนี้มัน36ใช่ปะ คุณไปมองสกุลเงินอื่นนี่ครับ ที่คุณไม่เคยเล่นอย่างบางสกุลที่มัน20กว่าอะไรพวกเนี้ย มันก็ลดค่าเงินคุณมาได้กำไร20 30สตางค์ คุณลองดูครับสกุลไหนที่มัน20บาทที่คุณพอจะเล่นได้ คุณก็ลองดู แล้วหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ20บาทมันต้องซื้อสกุลไหนผมแนะนำว่าคุณจดนะครับ ผมมักจะย้ำอยู่เสมอว่าคุณต้องจดค่าเงินเหล่านี้ ถ้าคุณไม่จดคุณจะไม่รู้ ว่ามันขึ้นลงขึ้นลงยังไงจดสัก15วัน30วัน คุณก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมด แต่หลายคนมาถามผมว่าเอ๊ะยังไงยังไง ผมก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่อยากจด ผมก็ทำจำหน่ายนะครับ มีจำหน่ายให้คุณเลย คุณก็จะเห็นภาพรวมใน 2 ปีทั้งหมดเลย ว่าสกุลเงินไหนสกุลเนี่ยซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 5-6 สกุล ก็จะมี US ยูโรฟรังอะไรเนี่ย คุณก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมด คุณก็มาเปิดดูอ๋อสกุลนี้เหวี่ยงแค่นี้ขึ้นไปแค่นี้ เท่านี้เท่านี้ คุณก็จะเห็นลู่ทาง ถ้ามันเข้าท่าคุณก็ไม่ซื้อแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นะครับสำหรับ 3 คำแนะนำที่ผมให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับ อย่าไปเพิ่มเงินโดยเด็ดขาดนะครับจำให้ดีนะครับ อย่าไปเพิ่มเงินโดยเด็ดขาด ในสกุลเงินที่คุณซื้อ อย่าไปเพิ่มนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ